อันนี้เป็นบั้งไฟล้านครับ บังใกล้ๆครับบั้งไฟล้าน นี่ครับบั้งไฟล้านครับพี่น้อง ไฟล้านเงาปันไหนนี่บั้งไฟล้าน เงาปันไหน เงาปันไหนครับ นี่เงามากเลยครับพี่น้องเงาไป หางครับส่วนหางครับ เงามากครับ กำลังเตรียมมัดอยู่ครับมัดหางไส้ครับมัดหางไส้ครับไอ ตัวบั้งไฟล้านครับ เป็นจะได้มือนี้มีบั้งไฟล้านนะครับพี่น้อง นี่ครับมันกำลังมัดมัดหางใส่อยู่ ผมมาพาพี่น้องเบิ่งใกล้ๆเลยครับบั้งไฟล้านบ้านถาวรครับมื้อนี้ครับวันที่ยี่สิบเก้าเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ วันนี้จะได้ชมบั้งไฟล้านบ้านถาวรครับหลังจากที่ ไม่ได้จัดมาสองปีด้วยเนาะ
ครับผม
ไม่ได้จัดมาสองปีเนื่องจาก สภาวะ โควิดระบาดนะครับก็เลย ไม่ได้มีจัด
มาจากศรีสะเกษ
อันนี้ศรีสะเกษป่ะครับ
ครับผมมาจากศรีสะเกษครับ
นี่ครับบั้งไฟล้านนี่มาจากศรีสะเกษ
ครับผม
ขอทราบความยาวนะครับยาว
ตัวนี้ตัวนี้ยาวสี่เมตร
ขอตัวตัวลำตัวเขาครับครับ
ยาวยาวสี่เมตรน้ำหนักสองร้อยห้าสิบกิโล
น้ำหนักสองร้อยห้าสิบกิโล
ครับหางนี่เก้าเมตรห้าสิบ
หางเก้าเมตรห้าสิบ
ครับ
นี่ครับพี่น้องนี่เพิ่นเพิ่นนำมาครับมามาจากไสก่อนครับนี่มาจากไสก่อน
อ่าเฉพาะเฉพาะดินกระสิว เอ่อมาจากอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษครับ
อ๋อมีมีค่ายบ่มีค่ายบ่
อ่าค่ายสอกันช่าง
สอการช่าง
นี่ครับนี่ครับ
โอ้นี่เจ้าของเพิ่นครับนี่เจ้าของเพิ่นนี่นี่เบิ่งเลยครับโลโก้หลังเพิ่นนี่สอการช่างบั้งไฟนี่ครับ ศรีศรีสะเกษนะครับเด้อพี่น้องอ่า
อำเภอยาง
ไฟลานครับ ไฟลานไปที่ฐานครับ นำไปครับบังไฟล้านครับผม นำไปบังไฟล้านสิไปยังฐานครับ ครับนี่เป็นบังไฟล้านครับผม เตรียมขึ้นฐานครับ เตรียมขึ้นแท่นขึ้นฐานครับผม บั้งไฟล้าน บ้านถาวรครับ เวลาสี่โมงเย็นครับ
งานประเพณีประจำปีตำบลถาวรปีนี้ครับยิ่งใหญ่นะครับ ปีแรกที่เข้าได้บังวิ่งไปสองปีครับ บังใหญ่ปิดท้ายรายการบังไฟล้านส่วนบังไฟโอเพนเขาจะไปเรื่อยจนฮอดเวลาที่กำหนดนะครับ
สายมันสั่นเด้
ที่
สายมันสั่นมัน ไฟ ใส่ไปนั่นไปเรื่อยกับ
ลงทะเบียนครับ เอาได้แล้วพ่อท่านครับเอาได้แล้ว หลังจากสร้างเพิ่นขึ้นไปเคลียร์แล้วว่าสายว่าหันมันต่อบ่ติดครับสิเป็นยังไงครับบาดนี้เอา สิได้บ่บาดนี้
เอาละครับ ไฟในพร้อมเป็นบอส
บั้งไฟล้านครับ
เดี๋ยวนะครับด้วยมันจะยิงวันไฟล้านถอยออกครับไฟล้านครับ ถอยออก
เหมือนเล่นบั้งไฟแล้วคุยกับของเขาเขาแก้บน
คุณปนัดพงศ์ซึ่งเป็น
มาจากเกาหลี
เกียร์บอลครับ พร้อมแล้วของไง หนึ่งสองสามไปดูดูดู แก
ลำลำดาบ ลำดาบรุนแรงเลย บั้งไฟล้านครับ ล้านเลย
แต่ละน้องแก้ถึงนะครับทำเวลาหนึ่งร้อยห้าสิบวินาทีน้องแก้ถึง แก้ถึงจะไปวะ หนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งห้าศูนย์โอเคครับ ของในกลางควันจะของเด้อ
โอ้โห ปวดหัว
นะครับปักใจ